พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้ท้าชิง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังจะสังเกตเห็นว่า ชื่อเรื่องของรายการในการศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้าจากหนังสือผู้วินิจฉัยในช่วงนี้นะครับจะเป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับเป็นเหมือนกับผู้ที่สงสัยผู้ท้าชิงผู้ปลดปล่อยผู้ช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับซึ่งทั้งนี้ก็เพราะว่าผู้เผยพระวจนะแต่ละคนแต่ละท่านที่พระเจ้าได้ทรงเรียกใช้ให้เข้ามามีบทบาทในการช่วยกู้ช่วยนำประชากรของพระเจ้าที่ร้องทุกข์จากการที่พวกเขาถูกกดขี่ข่มเหงจากประเทศต่างๆจากชนชาติต่างๆมีความทุกข์ทรมานนั้น แต่ละช่วงแต่ละเวลาแต่ละคนก็จะมีบุคลิกลักษณะมีท่าทีตอบสนองต่อการทรงเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกท่านและที่พระเจ้าใช้ทูตของพระองค์มาปรากฏและก็มาแจ้งให้ท่านว่าพระเจ้าจะใช้ท่านแบบนั้นแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นแท้ที่จริงก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่พระเจ้าเลือกสรรเป็นพิเศษเอาไว้เพื่องานของพระเจ้าแต่เขาก็มีความรู้สึกเขาก็เป็นคนยิวเป็นคนอิสราเอลคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการที่พระเจ้าได้มอบชนชาติอิสราเอลไว้ในมือของคนต่างชาติให้กดขี่ข่มเหงนะครับดังนั้นเมื่อพระเจ้าเรียกใช้เขาเขาก็จะถามพระเจ้าหรือถามไปยังทูตสวรรค์ที่พระเจ้าใช้มานั้นว่าไหนล่ะที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อบรรพบุรุษแห่งประชากรของเราว่าจะไม่ทอดทิ้งจะไม่ละทิ้งและจะไม่ปล่อยเราให้ต้องทนทุกข์ทรมานแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าประชาชาติของเรากำลังเผชิญอยู่กับอะไร นี่คือกิเดโอนได้ตอบได้ถามทูตสวรรค์ได้ถามพระเจ้าว่าเรากำลังถูกคนมีเดียนกดขี่ข่มเหงบีบบังคับทำลายพืชผลต่างๆของเราจนหมดสิ้นจนพวกเราอ่อนกำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆแทบจะไม่มีอะไรเหลือสูญเสียสูญสิ้นศักดิ์ศรีไปหมดอย่างตอนนี้กิเดโอนกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่นเพื่อหลบสายตาของชาวมีเดียน กิเดโอนได้ตอบโต้ทูตของพระเจ้าด้วยความเจ็บปวดซึ่งเป็นตัวแทนของคนอิสราเอลทั้งปวงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ที่กระทำความชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าจนทำให้พระเจ้าต้องยกเขาให้อยู่ในกำมือของชาวมีเดียนพวกเขาไม่รู้ตัวพวกเขาไม่เข้าใจว่านั่นเป็นความบาปชั่วของเขาแต่เขากำลังตำหนิพระเจ้าที่ทำให้พวกเขาต้องพบกับปัญหาในปัจจุบันที่ทุกข์ยากลำบากแบบนี้นะครับสังเกตเห็นว่ากิเดโอนซึ่งอาจจะดูเป็นเหมือนตัวแทนของคนอิสราเอลในตอนนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าได้มาปรากฏกับเขา และพระเจ้าได้ทักทายเขาด้วยคำกล่าวที่ว่า เจ้าบุรุษผู้กล้าหาญเอ๋ยพระเจ้าทรงสถิตกับเจ้าแค่สองคำนี้กิเดโอนน่าจะมีความรู้สึกกดดันอย่างมากว่าข้าพเจ้าเนี่ยหรือเป็นผู้ที่กล้าหาญตอนนี้ไม่มีน้ำหน้าที่จะไปนวดข้าวสาลีข้างนอกในที่โล่งแจ้งเหมือนแต่ก่อนตอนนี้ต้องหลบเอาข้าวสาลีมานวดในบ่อย่ำองุ่นในที่ลับหูลับตา นี่หรือจะเรียกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้กล้าหาญข้าพเจ้าไม่มีความกล้าหาญไม่มีอะไรเหลือเลยไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเหลืออยู่เลยต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆกลัวที่จะต้องถูกชาวมีเดียนมาแย่งไปนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่กิเดโอนทุกข์ใจนะครับและอีกอันหนึ่งที่กิเดโอนสงสัยและแปลกใจนั่นก็คือว่าพระเจ้าทรงสถิตกับเจ้า คุณผู้ฟังจะเห็นว่ากิเดโอนได้ถามท่านผู้นั้นว่า ท่านเจ้าข้า ถ้าพระเจ้าทรงสถิตกับพวกเราแล้วไฉนเหตุเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแก่เราเล่า และการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้เราฟังว่า พระเจ้าทรงนำเราออกจากอียิปต์มิใช่หรือ แต่สมัยนี้พระเจ้าทรงทอดทิ้งเราเสียแล้ว และทรงมอบเราไว้ในมือของพวกมีเดียน คุณผู้ฟังครับอารมณ์นี้หรือความคิดแบบนี้คุณผู้ฟังคุ้นๆไหมครับผมเชื่อว่าเราทุกคนคุ้นเรื่องราวนี้คุ้นความคิดแบบนี้เพราะว่าเราเองหลายครั้งก็คิดแบบนี้ด้วยไหนล่ะพระเจ้าพระเจ้าเป็นความรักใช่ไหมทำไมพระเจ้าจึงให้ผมเกิดมาพิการ ทำไมพระเจ้าจึงให้ผมเกิดมายากจน ทำไมพระเจ้าจึงทิ้งให้ผมเป็นลูกกำพร้า พ่อผมอยู่ไหน เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อ แม่ผมอยู่ไหน เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าแม่ นี่เหรอ บอกว่าพระเจ้าเป็นความรัก แล้วความรักอย่างไร ผมไม่เข้าใจจริงๆ หนูไม่เข้าใจจริงๆว่าพระเจ้าเป็นความรักได้อย่างไร บางครอบครัวก็บอกอย่างนี้ พระเจ้า ผมถวายเพื่องานของพระเจ้า ผมเป็นคริสเตียน ผมไปโบสถ์ ผมติดตามพระเจ้าตลอดเวลา แล้วทำไมครอบครัวผมแตกแยก ทำไมภรรยานอกใจผม ทำไมสามีนอกใจดิฉัน ทำไมสามีไม่เข้าใจ ทำไมลูกของผม ลูกของดิฉันจึงไม่เชื่อฟัง จึงหนี จึงหลงไป ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จึงไม่ตั้งใจเรียน จึงไม่รักครอบครัว สารพัดปัญหาเหล่านี้ คำถามเหล่านี้เกิดขึ้น เหมือนกันครับ เราเป็นมนุษย์คุณผู้ฟังครับ ผมไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่มนุษย์ทุกคนจะมีจุดจุดนี้ซึ่งเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง เราต้องหยุดที่จะฟูมฟายแบบนั้น แล้วเริ่มต้นกับพระเจ้า แบบเดียวกันกับกิเดโอนนะครับ กิเดโอนเขาก็บอกว่าเขาและตระกูลบิดาของเขานั้นเป็นผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในเผ่ามนัสเส และตัวเขาก็เป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในครอบครัว แต่กิเดโอนทูลพระเจ้าว่าบัดนี้ถ้าข้าพระองค์เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์เห็นหมายสำคัญว่าผู้ที่พูดอยู่กับข้าพระองค์นี้คือพระองค์เอง คุณผู้ฟังครับในที่สุดกิเดโอนก็ยอมรับการทรงเรียกของพระเจ้าให้เป็นผู้ที่ช่วยปลดปล่อยคนอิสราเอลให้พ้นจากมือของคนมีเดียนก้าวออกมาจากจุดเดิมๆที่ฟ้องผิดตำหนิตัวเองมองตัวเองลดค่าตัวเองออกมาสู่จุดที่ยอมให้พระเจ้าเจิมตั้งและใช้เพื่อพันธกิจของพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับและวันนี้เราก็จะมาศึกษาร่วมกันต่อไปในเรื่องเดียวกันครับจากพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่หกเราจะศึกษากันในข้อที่ยี่สิบห้าต่อไปจนถึงข้อที่สี่สิบนะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่หกข้อยี่สิบห้าถึงข้อที่สี่สิบ ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อยู่มาในคืนวันนั้นพระเจ้าตรัสสั่งกิเดโอนว่า จงเอาโคผู้ของบิดาคือโคผู้ตัวที่สองที่มีอายุเจ็ดปีมา ไปพังแท่นพระบาอัลซึ่งบิดาของเจ้ามีอยู่นั้นลงเสีย และสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าที่บนป้อมนี้ ใช้ก้อนหินก่อให้เป็นระเบียบแล้วนำโคตัวที่สองนั้นฆ่าเสียถวายเป็นเครื่องเผาบูชาเผาด้วยไม้รูปอาเชราซึ่งเจ้าโค่นมานั้น กิเดโอนจึงนำคนใช้สิบคนไปกระทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งแก่เขา แต่เพราะกิเดโอนกลัวครอบครัวของตนและกลัวชาวเมืองจนไม่กล้าทำกลางวัน จึงกระทำในเวลากลางคืน เมื่อชาวเมืองตื่นขึ้นในเช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ดูเถิด แท่นบูชาพระบาอัลพังทลายและอาเชราที่อยู่ข้างๆก็ถูกโค่นลงและมีโคผู้ตัวที่สองวางบูชาอยู่บนแท่นที่สร้างขึ้นใหม่นั้น เขาจึงพูดกันและกันว่า ใครทำอย่างนี้นะ เมื่อเขาได้สืบถามแล้วเขาทั้งหลายจึงกล่าวว่า กิเดโอนบุตรของโยอาชได้กระทำสิ่งนี้ แล้วชาวเมืองจึงบอกโยอาชว่าจงมอบลูกของเจ้านั้นมาให้ประหารชีวิตเสียเพราะเขาได้พังแท่นของพระบาอัลและโค่นอาเชราที่อยู่ข้างแท่นนั้น แต่โยอาชได้ตอบคนที่มาฟ้องนั้นว่า ท่านทั้งหลายจะเป็นพยานแทนพระบาอัลหรือ จะสู้ความแทนหรือ ผู้ใดที่เป็นทนายแทนพระบาอัลจะต้องถูกประหารชีวิตเช้านี้แหละ ถ้าพระบาอัลเป็นพระแท้ก็ให้สู้คดีเองเถิด เพราะมีคนมาพังแท่นของท่านลง วันนั้นเขาจึงตั้งชื่อท่านว่า เยรุบบาอัล ใจความว่า ให้บาอัลสู้คดีเองเพราะเขาพังแท่นของท่าน ครั้งนั้นคนมีเดียนและคนอามาเลกและชาวตะวันออกก็รวมกันยกทัพข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาตั้งค่ายอยู่ในที่ลุ่มยิสราเอล แต่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตกับกิเดโอนท่านก็เป่าเขาสัตว์เรียกตระกูลอาบีเยเซอร์ให้มาติดตามท่าน และท่านส่งผู้สื่อสารไปทั่วมนัสเส เรียกให้เขายกติดตามท่านไปด้วย และท่านส่งผู้สื่อสารไปยังอาเชอร์เสบูลุนและนัฟทาลีคนเหล่านี้ก็ขึ้นมาปะทะข้าศึกด้วย กิเดโอนจึงทูลพระเจ้าว่า ถ้าพระองค์จะช่วยกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์ ดังที่พระองค์ตรัสแล้วนั้น ดูเถิด ข้าพระองค์ได้วางกลุ่มขนแกะไว้ที่ลานนวดข้าว แม้มีน้ำค้างเฉพาะที่กลุ่มขนแกะเท่านั้น ส่วนที่พื้นดินโดยรอบนั้นแห้ง ข้าพระองค์จะทราบว่าพระองค์จะทรงช่วยกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์ดังที่พระองค์ตรัสนั้น ก็เป็นไปดังนั้น เมื่อกิเดโอนตื่นขึ้นในวันรุ่งเช้าก็บีบกลุ่มขนแกะ เขาบีบได้น้ำค้างจากกลุ่มขนแกะจนเต็มชาม แล้วกิเดโอนจึงทูลพระเจ้าว่า ขออย่าให้พระพิโรธพุ่งขึ้นต่อข้าพระองค์ ขอข้าพระองค์ทูลอีกสักครั้งเดียว ขอข้าพระองค์ทดลองด้วยกลุ่มขนแกะนี้อีกครั้งหนึ่งเถิดคราวนี้ขอให้แห้งเฉพาะที่กลุ่มขนแกะ ส่วนที่พื้นดินนั้นให้มีน้ำค้างโดยทั่วไป ในคืนวันนั้นพระเจ้าก็ทรงกระทำตามที่ขอ คือกลุ่มขนแกะนั้นแห้งอยู่แต่มีน้ำค้างอยู่ทั่วพื้นดิน คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนที่เราได้อ่านผ่านไปในวันนี้นะครับ การที่กิเดโอนได้รับใช้พระเจ้าในการไปพังทำลายแท่นของพระบาอัล อาเชราและได้ตั้งแท่นบูชาของพระเจ้าขึ้นถวายแด่พระยาเวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการกำจัดทำลายรูปเคารพทุกสิ่งออกไปจากท่ามกลางคนอิสราเอลและให้หันกลับมาสู่การนมัสการพระเจ้าแห่งพันธสัญญาของอิสราเอลเพียงผู้เดียว ไม่ว่าพระเจ้าจะกระทำสิ่งใดผ่านกิเดโอนในการปลดปล่อยคนของพระองค์ทั้งทางด้านจิตวิญญาณและทางด้านอำนาจการปกครองนั้นจะไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพระเจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เดียวที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดซึ่งพระองค์ไม่พอพระทัยที่จะเห็นประชากรของพระองค์นั้นเป็นเหมือนข้าสองเจ้าบ่าวสองนายปรนนิบัติพระอื่นไปพร้อมกับปรนนิบัติพระเจ้าหรือเล่นชู้ในทางความเชื่อแบบนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าแท่นพระบาอัลที่กิเดโอนทำลายนั้นจะเป็นของบิดาท่าน แต่เราเห็นว่าแทนที่บิดาของกิเดโอนจะโกรธและจะกระทำตามที่ชาวบ้านชาวเมืองร้องขอให้จับกิเดโอนไปสังหารนั้น แต่บิดาของกิเดโอนกลับหันหลังให้กับรูปเคารพทันทีทิ้งการนมัสการรูปเคารพกลับมาสู่การนมัสการพระเจ้าซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าเที่ยงแท้ทั้งนี้เพราะว่าเป็นการสำแดงให้เห็นได้ว่าเมื่อพระบาอัลแท่นบูชาของพระบาอัลถูกทำลายลงได้ก็แสดงว่าพระบาอัลไม่ใช่พระเจ้าแท้เป็นพระเทียมเท็จที่ไม่สามารถป้องกันหรือช่วยเหลือตัวเองได้ คุณผู้ฟังครับหลายคนอาจจะมองว่าการที่กิเดโอนใช้ขนแกะในการต่อรองในการให้พระเจ้าสำแดงว่าพระองค์นั้นมีฤทธิ์อำนาจและต้องการจะใช้เขาให้กระทำการแทนพระเจ้านั้นจริงๆเป็นสิ่งที่กิเดโอนขาดความเชื่อหรือเป็นผู้ที่ไม่มั่นใจมีความลังเลแต่ตรงกันข้ามนะครับการที่กิเดโอนได้กระทำแบบนั้นยิ่งทำให้กิเดโอนมั่นใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ประกอบด้วยฤทธิ์อำนาจเที่ยงแท้เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมีอำนาจเหนือพระบาอัลเหนืออาเชราที่คนเหล่านั้นกำลังนมัสการกำลังบูชาอยู่ดังนั้นกิเดโอนถึงมั่นใจไม่กลัวในการที่จะไปทำลายแท่นของพระบาอัลเพราะพระเจ้าที่ใช้เขามานั้นเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพเป็นพระเจ้าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง จุดนี้จะเป็นสิ่งที่หนุนใจเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันครับในการที่เราต่อสู้กับผีมารวิญญาณชั่วภูตผีต่างๆที่ครอบครองอยู่ในสถานฟ้าอากาศนั้นเราจะออกไปต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณนี้ได้และมีความกล้าหาญได้ก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าพระเจ้าที่เราเชื่อที่เรียกใช้เรานี้เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะออกไปด้วยความมั่นใจเพราะพระเยซูทรงชนะทรงปราบมารทรงปราบผีร้ายไว้ใต้พระบาทของพระองค์แล้วเราก็จะชนะไปพร้อมกับพระองค์ครองอำนาจต่างๆร่วมกับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรเสริมกำลังเพิ่มเติมความเชื่อให้กับคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสืบไป สวัสดีครับ
โอ้พระบิดาเจ้า ล้นเกล้าโปรดอวยพรข้าเจ้าเฝ้าอ้อนวอนด้วยเพลงนิรันดร์กา ณสรรเสริญความรักมัน พระคุณนั้นไพศาลพระองค์ในวิมานคือพระบิดา โอพระเยซูเจ้าคุ้มเกล้าประชากรไถ่ถอนโทษพ้นบาปวิญญาณและโสภา ส่งฟื้นพิลาไลยโลกใสวิไล ตา ร่วมใจกันบูชาพระเยซูเจ้า โอพระวิญญาณเจ้าเสด็จเข้าโลกา ชูช่วยคนรอยราทนทุกข์ให้บรรเทา และทรงประทับรา เป็นบุตรพระองค์เจ้าคำเช้าเราบูชา พระวิญญาณเจ้า โอพระบิดาเจ้าล้นเกล้าโปรดอวยพรข้าเจ้าเฝ้าอ้อนวอนด้วยเพลงนิรันดร์กาลสรรเสริญความรักมันพระคุณนั้นไพศาลพระองค์ในวิมานคือพระบิดา โอพระเยซูเจ้าคุ้มเกล้าประชากรไถ่ถอนโทษพ้นบาปวิญญาณและโสภา ส่งฟื้นพิลาไลยโลกใสวิไล ตา รวมใจกันบูชาพระเยซูเจ้า โอพระวิญญาณเจ้าเสด็จเข้าโล กา ชูช่วยคนโรยราทนทุกข์ให้บรรเทา และทรงประทับราเป็นบุตรพระองค์เจ้า คำเจ้าเราบูชา พระวิญญาณเจ้า